เมืองประธานสงฆ์เรียนคุณชวีวรรณชลยุทธประธานชมรมศิษย์เสริมกสิกรรุ่น 2512 เรียนท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับขณะนี้ทุกท่านอยู่บริเวณประกอบพิธีทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศให้แก่ คุณครูที่สอนศิษย์ศิษย์เสริม 2512 ที่ถึงแก่กรรมไปแล้วและเพื่อนศิษย์เสริม 2512 ที่ถึงแก่กรรมไปแล้วเนื่องจากวันนี้เป็นวันชุมนุมของชมรมศิษย์เก่าศิษย์เสริมกสิกร วันนี้ได้เวลา อันสมควรแล้วขอเรียนเชิญคุณชวีวรรณชลยุทธประธานชมรมศิษย์เสริมกสิกรรุ่น 2512 ประธานพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุเมธสายสูงอดีตประธานชมรมศิษย์เสริมกสิกรรุ่น 2512 จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าโกศบรรจุรายนามครูบาอาจารย์และศิษย์เก่าศิษย์เสริมกสิกรรุ่น 2512 ที่ล่วงลับไปแล้วขอเรียนเชิญครับ
นี่เหรอ
เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำอาราธนาศีล อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ ยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาอทุกขังอสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากาธรรมาธรรมาเนววิปากา ธรรมะธรรมาอุปาทิโนปาทานิยาธรรมาอนุปาทิโนปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังเกเลตาสังเกเลสิกาธรรมาอสังเกเลตาสังเกเลสิกาธรรมาอสังเกเลตาสังเกเลสิกาธรรมาสวิตกาสวิจารธรรมาอวิตกาวิจารมัตตาธรรมาอวิตกาวิจารธรรมาปิติสัง สุขสังคตาธรรมาหุเปกาสังคตาธรรมาทัสสเนนะปะหะตปะธรรมาภาวนายะปะหะตปะธรรมาเทวทัสสเนนะนะภาวนายะ ปะหะตปะ ธรรมาทัสสเนนะปะหะตปะเหตุกะธรรมาภาวนายะปะหะตปะเหตุกะธรรมาเทวทัสสเนนะนะภาวนายะปะหะตปะเหตุกะธรรมาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธร มาเนวะจยคามิโนนาปัจ
จยคา
มิโนธัมมาเสกาธัมมาอาเสกาธัมมาเนวะเสกานาเสกาธัมมาปริตาธัมมามังคตาธัมมาอปมานาธัมมาปริตาลัมมนาธัมมา
มหคตา
ลัมมนาธัมมาอปมานาลัมมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจตานิยตาธัมมาสัมมาตานิยตาธัมมาอนิย
ตาธัมมา
มัคคาลัมมนาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปนาธัมมาอติตาลัมมนา
ธัมมา
คตาลัมมนาธัมมาปัจจุปนาลัมมนาธัมมาหัจจตาธัมมาปะหิตาธัมมาหัจจตาปะหิตาธัมมาหัจจตาลัมมนาธัมมาปะหิตา
ลัมมนาธัมมาอัจจตาปาหิตา
ลัมมนาธัมมาสันนิตัสสนาสัพพติกาธัมมาอนิตัสสนาสัพพติกาธัมมาอนิตัสสนาปฏิกาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระ
ปัจจโย
สัมมานันตระปัจจโยสหจตาปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรจตาปัจจโยปัจจจตา
ปัจจโย
อาเสวนาปัจจโยกัมมะปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตา
ปัจจโย
วิปยุตตาปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตาปัจจโยหวิกตาปัจจโย